สวัสดีครับ Gomms นะครับ วันนี้ใน MLBB เราจะมาเล่น Atlas กัน ที่ผม pick Atlas เพราะว่า ผมพยายามหาเรื่อง pick มันแต่ผมรู้สึกว่าคือตัวมันเก่งนะ แต่ว่า บางทีมัน ผมไม่รู้ว่ามันดี matchup ไหน แต่ว่าผม pick เกมนี้เพราะว่ามันมีอ่า ชื่ออะไรนะ มันมีบาลมอน บาลมอนเป็นตัวที่ถ้าไปเช็คใน เอ็ม แอล บี บี ดอท ไอ โอ เนี่ยเป็นตัวที่ win rate ต่ำที่สุดในเกม ไม่ได้ pick rate น้อยเลยนะ แต่ win rate ต่ำที่สุดในเกม เออสี่สี่สิบจุดอะไรเนี่ยแหละ แบบต่ำที่สุดในเกม ปกติแบบต่อให้ตัวที่แบบเหมือน คนเล่นเยอะ แล้วแบบเป็นช่วงที่มัน weak อะไรแบบนี้มันก็ยัง win rate แบบสี่สิบห้าขึ้น แต่ผมว่าตัวมันแบบ ก็พอได้อยู่นะ แบบ มันชนะทางเอกาตอกที่ผมชอบเล่นแน่ๆ เพราะว่ามันสับกาตอกเวลากาตอกเลือดน้อยได้ แล้วกาตอกมันเก่งที่ว่าเวลามันเลือดน้อยปุ๊บมันแบบมี rage แล้วสวนได้เลยแบบนี้ พอโดนสับนี่คือน็อก ว่ามันแพ้หลายอย่างด้วยแบบ เหมือนแบบอย่างตัว meta อย่างวอลคิรี่อะไรเงี้ยมัน heal ได้มันก็แบบเลือดไม่ถึง threshold ให้สับเลยสักที มันตัวคล้ายๆไลลา มีไว้คนหัดเล่น เอาเลย เอาดิ <laughs> ฮุกนะครับฮุก ฮุกได้ดี ฮุกแล้วมีศพ เฮ้ย เราจะมามิดอะไรกันหมด ไป กลับไปเอาตัวนี้ชื่ออะไรนะ นาธาน ไป เฮ้ย โอ้ยเจ็บมากถึงมากที่สุด นี่มันเดินเร็วจัง เสีย flicker เลย
Gather up the turtle!
เบเนต เบเนเนต้านี่เป็นตัวที่ skill ceiling สูงมาก
潮の満ち引き
รู้สึกว่าท่ามันแบบใช้ยาก เล่นยากแต่ถ้าเล่นเป็นแล้วมันแรงมาก
くらえ。
โอ้ ไม่น่าวะ
海に帰る。
ผมผมผิดเองผมพาเพื่อนมาตาย มันไม่ มันไม่น่าจะเอาได้อยู่แล้ว แต่แบบ เขาซ้อนง่าย
海底の流れを感じるのだ。
โอ้ โอ้ อุ้ยทำไมมันแรงจัง น้อยผมจะทุ่มแล้วไม่ได้ลง หายนะไหม
我々は海で生まれた。いや、我々が海そのものだ。くらえ。
โอ้ย โอ้ย แย่งได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้
欲張るな。
มันจะตายอะดิ ไปเอาบาลมอนไม่ได้เลือดน้อย เอามันทำ เอาติมันทำอะไร ครั้งสุดท้ายให้มันปิงเอาเอาเรดี้นี่คือ ตายกันหมด
海底よ。
<laughs> ติมันทำอะไร
欲まみれの人間の骨があっちこっちで転がっている。
くらえ。
ผมรู้สึกว่าเหมือน อ่า gold lane กับ อี เอ็กซ์ พี เราแบบเรื่อง positioning นี่โอเคอยู่ แบบเขาเรียกว่า macro คือการ macro เกมโอเคอยู่ เพราะว่าทีมเราน่าจะ เงินตาม อืม ไม่ได้
我々は海で生まれた。いや、我々が海。
ไม่ได้ถอย จะลากเข้าป้อมตัวหน่อยไม่ได้ damage เยอะไป
底知れぬ人間の欲望は
ไม่ได้ทำช็อตสวยๆเลย <laughs> เกมนี้มีแต่ช็อตแย่ๆ
くらえ。ノスガル、そろそろ変わるべきだ。
โอ้ย
くらえ。
ดึง ไม่ตายผมดึงมาแล้ว มิดแล้วเอามันไม่ตาย แล้วผมจะตาย เข้าลึกกันไปหน่อย อุ้ยผมตาย
海に帰れ。
คิดว่าจะอึดพอ โอ้ my god เอาผมมากัดสาย
欲張るな。身の程を知れ。
อ๋อ มันคือไอตัวที่มีท่านี่นี่เอง นี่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  มันหนี มันโดดหนีออกไปก่อน ไม่โดนจับ ปัก ปักลา ปักลา
Our turret has been destroyed.
เอาอันนี้ก่อนเนี่ย เอาเอาอันนี้อันนี้จะจะเสร็จแล้วทำให้มันเสร็จเสร็จทีละชิ้น
のせくらえ。
อืม เราได้อยู่ อืม
Our turret has been destroyed.
ノスガル、そろそろ変わるべきだ。海底の流れを感じる。
No นี่ ไปในเวลาเพนจะตายแล้ว
Request backup. Killing spree.
จะว่าไปมันเหมือนคาเรียอยู่นะนี่
は海で生まれ。
Double kill.
我々が海そのものだ。
แบบ
Your team destroyed a turret.
แบบมันจับทุ่มเหมือนกัน <laughs> ของคาเรียมันแบบดูแบบ มีโมเมนต์ อ่า ดูลื่นไหลกว่า
Ult is ready. Request backup.
潮の満ち引きは自然の摂理。
Ult is ready.
เย้
後悔するぞ。あの溺れ
โอ้ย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 
たちのようにな。
แมวผมเหยียบคีย์บอร์ด โอ้ย เดี๋ยว
くらえ、波よ。
<laughs> จะทุ่มแทงทำไมเนี่ย โอ้ย
Superb A O E.
เฮ้ย เซเบอร์อุ้ยโดนมันสับ หัวแตก โอ้ยเอาเอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เอ๊ะ ไม่เอา เอาอันนี้ก่อน อืม อันนี้ก่อน อืม อันไหนก่อนอันนี้ก่อน
Your team destroyed a turret.
เรากลัวใครที่สุดกันแน่
欲張るな。身の程を知れ。
น่าทานเป็น เอ็ม เอ็ม เวท
Your team destroyed a turret.
ทำไมนี่โดนบ่อยจัง
Killing spree. Initiate
ตายตอน flicker ยังไม่ได้ใช้นี่แปลว่าเล่นผิด
Double kill.
โอ้ยมัน เหลือตัวอะไรน่าจะตีไม่ได้ ไม่รู้น่าทาน โซโล่ได้หรือเปล่า
Our turret is under attack.
ไม่น่าได้ดูไม่ค่อยมี reach reaching reaching
海底には欲まみれの人間の骨があっちこっちで転がっている。海底の流れを感じるのだ。
เนี่ยฮุกเรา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  อ้าวมันฮุกพลาดแล้วมันคิดว่าไม่มี
後悔するぞ。あの溺れ死んだ人たちのように。
ไอ้โดนอีกแล้วอ่ะมึงจะโดนอะไรบ่อยจังวะ
何よ、暴れろ。
ผมจะตาย อยู่แค่แถวฮานาบิเนี่ย เออโหโหโห เป็นในเดต้าเรา โชว์ฝีมือ แล้วมีไอ้ ไอ้หมวกบวกเลือดนี่นะ
Your team destroyed a turret.
แบบพี่ยืนจืนอยู่แบบแป๊บเลือดเต็ม
Your team destroyed a turret.
Lord Slayer! Your team destroyed a turret.
โอ้ยแล้วมัน solo Lord ได้ด้วย what the
Request backup. Ult is ready.
อุ้ยยา
Request backup.
โอ้
そろそろ変わるべきだ。
ย ตีนะเขาไม่เอา
Ready.
เขาเขาแบบคิดว่าเราแบบล่ออะไรแบบนี้เขาไม่รู้ว่าเรา misplay
Launch attack!
底知れぬ人間の欲望は、この海の波よ、暴れろ。
You have been slain.
เจ็บ
Enemy initiate retreat. Initiate retreat.
ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลย มันต้องมีเกมที่เป็นประมาณเนี้ยแบบได้สองปอม ได้หลอด ดันกับหลอด แล้วก็ตายกันหมด
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
โอ้ ได้สามปอม เขากันกันไม่ดี เพราะเขามาไล่ค่าย
Launch attack!
มิตรสุดเทพของเรา ออโรล่า
海底には欲まみれの人間の骨が あっち こっちで転がっている。くらえ。
Our turret is under attack.
ทำไมไก่พวกนี้ชอบให้ออกแบบ immort immortality ก่อนชิ้นสุดท้าย ผมว่ามันเป็นของที่แบบ <laughs> ดีที่ออกชิ้นสุดท้าย
欲張るな、身の程を知れ。
น่าจะเยอะหรือเปล่า
我々は海で生まれた。いや、我々が海そのものだ。
Ult is ready. You have slain an enemy. Retreat. Understood. Request backup.
เอาหลอดอย่างรวดเร็วได้ไหม
海底には欲まみれの人の骨があっちこっちで転がっている。
An ally has slain Lord.
มันต้องปิดได้ดิ
Follow Lord. Request okay. Follow Lord.
潮の満ち引きは自然の摂理。
คิดว่าจะ ข้างอีก คือแบบถ้ามันมั่วมากมันควรจะปิดได้ โอเคได้อีกดาว ได้พอแล้วกับ Atlas ยัง ไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์ ไอ้นี่โดนฮุกบ่อยไม่ต้องเอา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามชมเอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย